สีเกียวว่างเอ้ยสีเกียวว่าง
ว่างแล้ว ว่าง
เหรอ
จะหมดเอานะ
ครับ ได้ไหม
แล้วขึ้นไปเลย
สวัสดี วันนี้เรามาอยู่หน้าแหลมสิงห์นะฮะ นี่เซเว่นใหญ่ซื้อของกันอยู่ วันนี้ มากับเพื่อนมาลำด้วยกับเพื่อน เพื่อนมาลากปลานะครับ ไม่รู้จะได้ปลาอะไรเดี๋ยว ดูติดตามกันตอนต่อไป ตอนนี้เดี๋ยวซื้อของซื้ออะไรก่อน ไซเปอร์แห่งลุ่ม หัวอ่าง เดี๋ยวนี้เราจะลากปลากันนะครับ ก็ตกปลากันก่อนเตรียมอุปกรณ์อยู่นะฮะ ไอเปิร์นี่อะไรนมสาวป่ะ ใช่ไหม เราอยู่หน้าแหลมสิงห์นะครับ ตัวตายอยู่ไหน
นี่
อ๋อแช่ไปแล้วไม่เป็นไร สายแรกครับสายแรก คือเรียบกริบ
ตั้งโน้ตลงมาผมโทรศัพท์ไปแล้วบอกว่าจะ
เรียบจัด
ไปกำลังตามลงไปครับ
เรียบจริงๆ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกไงเมตรฝ่าถึงเมตรไหมเนี่ย
สีเกียวว่างเอ้ยสีเกียวว่าง
ว่างแล้ว ว่าง
เหรอ
จะหมดเอานะน่ะ
ติดไปเลยครับ ติดท้องกิ่งไปเลยครับติดเข้าดอกไปเลย
959ครับ
ครับ
มาแล้ว อันนี้นะ
ได้ไหม
แล้วขึ้นไปเลย
เข้าป่ะเข้าป่ะ เข้าไหม
ได้ยินเสียงรอบผ่านนั้นว่าเสียงรอบอ่ะ
คัน
เสียงหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เปิดใจเต้นตุกตามหมดแล้วเนี่ย
แล้วคณะตัวต่อไปของกูนะ รอบกระป๋องกูอายเลย
สี เฮ้ย
ก็ไม่ห่างมา
ทำไมมันเงาเลยวะสีอย่ามีใหญ่
ติดหางมา
ไม่ห่างมานะ
อย่าตัดไอ้นั่นนะ
ตัดคนเอ็นนี่นะ
มึงจะให้กูทำคอนเทนต์ไม่ได้เหรอวะ
เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวซ้ายเลย
ไปเลยไปเลย
ก็ดีเลยโอ้โห ตายหาแล้ว
ไหลไป
ว่า
จับหางได้เลยนะเนี่ย
ฮัลโหล ว่า เขาบอกว่าอยู่ตรงหน้างานน่ะตรงสระแหละตรงที่ใส่แขนนั่นแหละ
ระวัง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 
อ้าว อ่า โทรไปที่ร้านเลยโทรไปที่ร้านเลยให้เขาโทรหา ลูกค้าอะไรนะโทรหาหาที่ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ใหญ่ว่ะ
แต่เขาบอกว่าอยู่ที่หน้างานนะ
ปัดเอาน้ำใส่ถังแล้วปัด
เหี้ยจะตายห่า
อ้าว
เหงื่อขวดที่มือเพื่อน
ท้องนิดเดียวเองอ่ะ
เดี๋ยวให้ลองหาโทรเช็คให้
ฉัน เดี๋ยวฉันเอาน้ำใส่ถังนะ แล้วปัดเหงื่อขวดทิ่มไว้เลย
ก็มันมีสามตาไม่ใช่เหรอ ไม่นี่มันสองตาย งัดไปเหรอเนี่ย เอาไง ตาหายไปไหน ออก เว้ย เอา นะตานะ เดี๋ยวปากมือหวานหน่อย
สัญญาเสร็จเตรียมแล้วขอ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงปลาสู้อยู่ กูหลุดไปอ่ะ จะเล่นหวานหน่อย ถึงอ่ะ
ขอ
เล่นตรงนั้นนะคนไปเกี่ยวปลา
เฮ้ย อย่าให้มันไปทางนู้นดิ
นี่อ่ะจะดึงให้มันกลับมาเนี่ย
อย่าให้พันสายนั้นก็พอ
ไม่ผ่านอ่ะมุดล่างเลย
เอาเตรียมแล้วตีมาเตรียมเกี่ยวเลย
พันมานี่พันเกี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อย่ายกลอยนะตี
จับหางเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเบ็ด
อะไรครับวะ
อะไรวะน่ะ
อะไรครับน่ะ
เฮ้ย
เหนื่อย เหนื่อยจัง
มันพลิกไปพลิกมา เดี๋ยวแล้วมันฉลับอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
สีเก็บไหมอ่ะ ขึ้นมาแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหม
ป่วยแล้ว
อยู่ปะ
เอาสาวปลามา
หลุดเหรอ
อย่าให้สายลงไปข้างล่างนะ
มันมาเบากะ
อยู่
เมื่อกี้กูวัดตึงเลยนะ สละ กูว่ากูเข้าใจกู
หมุนขวาหมุนขวาเลี้ยวขวาให้นิ่ง
เข้าใจเขาละว่าหลอดไฟฟ้ามันยังไงเนาะ ไม่เหมือนตอนอัดอินซีเลยอะ
หลุดไปแล้ว
จริงปะ เออโอเคดีแล้ว <laughs> ดึงไหมเปิดเบรกโชว์ดิได้ปะ
ตีเก็บคันนู้นก่อนเด็ เอายังอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้เอาเรื่องไว้
ใหญ่อยู่นั่นเนี่ย ปากมันรู้แหละ
ไหนอะไหนบอกซาร่าวะ
เฮียหัวไม่ลง
แตกหมด แตกเกลี้ยงหัวกู ชาร์ปอะไรเงี้ย
สละสละ สละ
ไหนวะ
ไม่รู้ แค่ได้ปลาไปใช้ได้อ่ะ
เอาวาง
ขออนุญาตเข้ากล้องนะ
เอาเลยครับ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 
ระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะผมแกะได้แค่นี้เอาแค่นี้ไปก่อน อย่าดูแล้ว
จริงเหรอ
ดี
ลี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 หันหันหัน
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า พอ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 
เอากองเลยเข้ามา
โกง
เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุด
ไอ้นี้ต่อทิ้งอัดปลาอยู่ ลงขวา
รอนะเพื่อน โอ้ยก็ทำมาสวยว่ะ ไม่น่านั่งคันเองไงแย่ซื้อง่ายกว่าเยอะเลยว่ะ
แล้วไม่ต้องห่วงคมแน่นอน
กูโดนมือกูมาแล้ว
คมแน่นอน
ทำมาสวยว่ะ กูไม่น่าโตขึ้นทำไม
ไอ้แผนนี่มานะ
ฝั่งนู้นอ่ะ ไปนู่นป่ะ
เดี๋ยวลองดู
จะดึงคันขึ้นมาทำไมดึงคันแล้วรอบหมุนออกเหมือนเดิมอ่ะ
ก็ถึงว่า
เบรกไม่ได้แล้วอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรใจเย็น
เออลากปลาก็สบายดีเนาะ พอเหยียบปลาคนเดียวพอเนาะ
สละสละ
ถ้าขาวมาขนาดเนี้ยใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้
เกี่ยวอะไรมา หาง ท้องมันไง วนมาเป็นลูกข่างเลย จริงๆมันต้องเกี่ยวตรงไหน
เกี่ยวท้อง
ปลา
แถวใกล้ๆอ่ะ
ใช่ไม่ใช่เนี่ย
เกี่ยวตรงไหนก็ได้ให้มันติดอะ ระวังระวัง ระวังระวังระวัง เดี๋ยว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 มันสะบัดเฮ้ยเหี้ยเหาอุ้ย
อย่าลืมจับ
หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้
ปล่อยเลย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 
หันมาทางนี้ เฮ้ยมีเห่าด้วย
สายลากครับ
เดี๋ยวพอเรือแวดนะ
สายลากไม่ท้อ
ลอกมาใกล้ๆแล้วก็
สองสายเท่านั้น ปริศนาอยู่ในนี้นี่เต็มตู้ น้ำแข็ง
แต่ต้องดูสติไอ้ตัวเมื่อกี้
เฮ้ย
ไม่ค่อยเหนื่อยไหมตัวนั้น
ไอ้พี่น้องกันก็ตัวนี้เข้าปากแล้วเข้าท้อง ไอ้ตัวแรกเข้าท้องมาเนี่ย ไปเสมอเลยด้วย
นี่เต็มถังถังใหญ่นะจ๊ะทำมันเล่นไป
ตัวเข้ากันเลยด้วย ดูว่า
นี่
ก็ดีก็เดี๋ยวเอา
นะครับ
ขึ้นมาที่
จบคลิปคือ โกโปรหน้าทั้งวันดูมาถึงปุ๊บแม่งใช้งานได้
ใช้งานได้
เอากับมัน บรรยากาศสวยๆนะฮะแหลมสิงห์ อะไรขึ้นเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวดูผลงาน